สาธุสาธุนะครับไอ้แดงย่านาคนะนะครับครั้งที่แล้วนะครับเรามาเห็นเลขตรงนี้นะครับสามเจ็ดตรงๆเลยนะครับครั้งนี้โดนจิตโดนใจนะนะครับย่านาคแล้วก็ไอ้แดงนะครับนะให้ลูกนะครับเลขรูปหรือว่าเป็นเลขอะไรนะครับนะโดนจิตโดนใจเลยนะนะให้ออกมาตรงนี้เลยนะครับให้สมาชิกคนที่ติดตามได้โชคได้ลาภให้สมาชิกทุกคนที่ติดตามนะครับมีโชคมีลาภด้วยกันนะสาธุสาธุสาธุครั้งนี้สัญจรที่กำแพงนะโดนจิตโดนใจเด้ออุ้ยสองนะเนี่ยพี่ยุ้ยเนี่ยเนี่ยทุกคนสองไหม นี่สองตัวยังใหญ่เลยครับสองชัดเนาะเนี่ย สองเก้าเนี่ย สองเก้า สองเก้าห้า ทุกคนเนี่ยผมไม่รู้นะเนี่ยสองเก้าเนี่ยแต่สองเนี่ยชัดแต่ไม่รู้อันนี้เป็นสองอะไรนะครับใครเห็นแล้วกดแชร์นะครับถ้าใครไม่เห็นนะครับต้องกดแชร์สามแชร์นะครับถึงจะเห็นอ่ะทุกคนครับเป็นยังไงบ้างนะครับครั้งนี้นะครับอาจารย์มาขอเลขกับไอ้แดงนะครับซึ่งงวดที่แล้วทุกคนครับไอ้แดงนะครับให้เลขอาจารย์เนาะทุกคนครับไปเข้าฝันนะครับบอกเลขนะครับศูนย์สามเจ็ดนะครับแล้วอาจารย์ก็มาลูบที่ต้นไม้นะครับก็ได้ศูนย์สามเจ็ดนะครับเลขออกสามเจ็ดตรงๆเลยนะครับทุกคนครับมาครั้งนี้ทุกคนครับอาจารย์ก็มาขอไอ้แดงนะครับนะผมไม่รู้นะครับว่าไอ้แดงนะครับจะให้โชคให้ลาภอะไรนะครับซึ่ง สี่ห้า งวดที่ผ่านมานะครับก็คือขอย่านาคเลยนะครับแล้วครั้งนี้นะครับสัญจรที่กำแพงด้วยนะครับผมคิดว่าไอ้แดงนะครับนะจะมาให้ผมให้สมาชิกคนที่ติดตามนะครับให้โชคให้ลาภกับสมาชิกอีกอย่างแน่นอนครับทุกคนครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับสัญจรที่กำแพงเพชรนี้นะครับอาจารย์สรุปเลขไว้ดังนี้ครับ เพราะฉะนั้นใครเป็นคนใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดแนวทางดีๆกับอาจารย์วชศักดิ์เลขปลดหนี้ครับเพราะว่าถ้างวดนี้ไอ้แดงเข้านะครับนะงวดหน้านะครับเราอาจจะมาอีกนะครับวันนี้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับขอให้บารมีย่านาคนะครับนะไอ้แดงนะครับลูกย่านาคดลจิตดลใจนะครับนะให้วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับให้ทุกคนมีโชคถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนนะมากครับสวัสดีครับ